ขอบคุณครับบาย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 เอ่อ speak บ่าวสงกรานต์
באו כאן?
บ่าวสงกรานต์
מה, כאן?
<laughs> โอเคโอ้
רגע, נעשה עודף, עודף.
ครับผม ผมสวัสดีครับบ่าวสงกรานต์ครับ มื้อนี้เงินออกพี่น้อง พาเขาเขาเมืองเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศเขามาหาเที่ยวเนี่ยมื้อนี้ เงินออกอ้ายเขาเจ้าพามาซื้อของครับพามาหาซื้อหมู เพิ่งมาฮอดครับ
Мы строили фирму вместе. Окей? Она ушла с фирмы, но фирма осталась сильной.
มีร้านเดียวครับในมิตุระ หาซื้อหมู โอ้มีหัวหมูนำตัวนี้นน
ก็นั่นล่ะ เรามาซื้อมีอยู่
หัวจักบาทวะ
สามสิบห้า
สามห้าบ่
ซื้อไว้โพด
โอ้มีหัวหมูนำครับ หัวหมูอันนี้เป็นร้านช็อปครับนี่มีตุระ อันนี้ก็อิหยังนี่ คือจั่งจ้อนี่เนาะ แนวทอดบ่บ้านเขา นี่ก็เป็นแนวทอดคือกัน นี่เป็นพวกปลาครับโอ้ปลาแซลมอนเป็นตัวเลย ปลาแซลมอน ตัวบักใหญ่ครับ ไว้ก่อน นี่เป็นขนมครับนี่ขนม ร้านขายขนม ฝั่งนี้ก็เป็นพวกเนื้อ ใจแนวใดได้แล้วไปเดี๋ยวนี้ อิหยังมันเนี่ย
ดูมัน
อันนี้อันนี้กระดูกครับ กระดูกหัวหมูเนื้อหมูแล้วก็
หางหมู
ซี่โครงเนื้อหมูสามชั้นครับ ประมาณนี้
เอาหางหมู
ผมบอกเตรียมหาหมู
หางหมู
ต้มพะโล้
หางหมูกามาเจ้าเจ้าบาทครับ
ถึงกล่าวมากก็จริงแล้วจากบาทจริง
เจ้าบาทนน
เรียกเขาตรงนู้น
หางหมูครับ
สิบบาท ยี่สิบเจ็ดบาท
ยี่สิบเจ็ดบาท
เอาเอาเอาเจ้าบาทก็
โอเค
คนละเครื่องนะ
เออ หางหมูครับ ยี่สิบเจ็ดบาทไว้นน เอา หางหมูยี่สิบเจ็ดบาทครับอันนี้เอาแบ่งกันครับไอ้ก็เจ้า ต้มพะโล้
หัวยังอีก
มันหมูอ่ะ
เนี่ยหางมัน อันนี้ไหม
หัวหมูบอมได้ยังไงบอม
กิโล วันกิโล
โอ้เนื้อหมูครับ
หมูครับ สองโลครับผม
สองโล กินได้เป็นปี
เดี๋ยวโอ้ยบ่ฮอดเป็นปีเราเดือนนึงครับผม
กินได้เป็นเดือน กินได้เป็นเดือนครับ
เดือนเดียวพอแล้วมันสิบูด ก็สองปี
อันนี้ของผมก็สิได้เป็นหางหมูครับหางหมู
ที่ออกดีๆตัว
นี่หางหมู ต้มพะโล้แซ่บครับนี่หางหมูนี่
ไม่เป็นหางงูบ่นี่
แม่นอยู่หางหมู แบ่งกับไอ้เขาเจ้าไปเลี้ยวได้ยัง
นี่ดูซี่โครงซี่โครง
โอ้ยี่สิบเจ็ดบาทก็ดีเป็น
ซี่โครงครับผม ต้ม
ต้มซุปต้มซุป
ต้มซุปต้มซุป ไปต้มซุป
สอดถุงสอดดิ
เนี่ยไก่งวง
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ เอามาเบิ่งอีกทางหนึ่งครับอันนี้เป็นพวกโซนปลาครับโซนปลา เป็นไก่ๆแนวใส่ขนมปัง อันนี้ก็เป็นพวกนมครับ นม นมเป็นเป็นพวกนมพวกผักเนาะ พวกนมพวกผัก อันนี้ก็เป็นอาหารทะเลครับอาหารทะเล กุ้งเนาะ พวกกุ้ง พวกกุ้งพวกปูอัด ปูอัดก็มีปลานะครับพวกปลาอันนี้ ไอ้เป็นหัวหัวปลาแซลมอนครับ มันนี่ เดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อน นี่อันนี้ อันนี้ไอ้เพิ่นว่าเนี่ยไก่งวงครับเนี่ย เนี่ยไก่งวง
ตับมันให้ตับมันในนี่ไตมันเนี่ยอกมัน
โอ้เนี่ยเอิกโอ้เบิ่งครับพี่น้องเนี่ยเอิกไก่งวงครับ ผู้ใดอยากเอาไปลาบเนาะ ไก่งวงอันนี้ก็เป็นน่องไก่ ปีกไก่ก็มีครับ โอ้นี่กาตัวไก่งวงนี่เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวไปย่าง ตับไก่งวงอันนี้น่าจะเป็นพวกเนื้อเศษมันครับเนื้อเศษไก่งวงเนาะผู้ใดอยากได้ก็มาหาซื้อเบิ่งได้เด้อครับ อยู่เจ็ดสโมนาครับร้านหมูมีร้านเดียวนี่แหละในเจ็ดสโมนาที่เขาเจ้าขายหมูเนาะ ก็จะมีร้านนี้แหละมาหาซื้อหมูไว้ครับ หาซื้อหมูไว้กิน นี่ไปจ่ายเงินเหรอครับนี่ ไม่ก็ไปจ่ายเงินหรอก ผมจ่ายเงินแล้ว เบิ่งกันนี่เขาเจ้าถือไปผู้ละจักบาทบอมถือไปจักบาทมันเนื้อหมู
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าจักโลสองโล
สองลูกครับผม
สองโลโอ้นี่ วอด
มีวัฒนา
มัทนาโอ้อันร้านนี้มีมัทนาให้พร้อมเลยครับซื้อ
อย่างทุก
ซื้อร้อยซื้อร้อยขึ้นบ่
พอร้อยเขาบ่ให้
เออ ซื้อร้อยซื้อร้อยขึ้นแถมมีมัทนาแถมให้พร้อม
พอร้อยเขาบ่ให้นะครับ
บ่พอร้อยบ่ให้โอ้
บ่บ่ได้ฮอดเบียร์
ลำเอียงงี้ <laughs> ซื้อของบ่พอร้อยบ่ให้ครับ นี่ร้านนี้นะครับร้านนี้
แย่งหรือวะ
ตาตาทางเขาเมื่อกี้เป็นแบบนี้เนาะร้านมันซื้อได้ครับก็สิมีดอกทานตะวันอยู่หน้าร้านนี่แหละเขามาซื้อได้ อยู่เก็บสมุนาครับ ก็ถามซื้อร้านเพิ่นให้บาลาไว้เอ่อเนม
סליום.
เนมเอ็ด
Контакт, контакт,
ร้านร้าน
контакт.
אה, להגיד לו?
เนมเน Name
שם של המקום, נו.
Money.
นี่บาท
Contact.
เอ็มซุปเปอร์มาร์เก็ต
A name.
name ซุปเปอร์มาร์เก็ต
Ah, name.
קונטקט.
Contact.
คนตัก คนตักนะครับเนาะอยู่เก็ตสมนาครับ ผมเป็นร้านขายหมูเนาะมาซื้อมาซื้อเพิ่นได้ครับร้านนี้แหละ ผู้ใดมาหาซื้อหมูซื้อหยังเนาะ โอ้ยฝนก็ตกบาดนี้ ไปจั่งใดล่ะเฮา ผมเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบาดนี้โอ้ยย่างตากฝนครับ ย่างตากฝนเด้อพี่น้องนี่ ฝนลิ้นปล่อยๆครับ หมดอ่ะเบิ่งบรรยากาศฟ้าครึมๆฝนลิ้นๆพากันย่างหาซื้อของครับ นี่ว่าเดี๋ยวสิย่างไปเข้าตลาดครับ ตลาดอยู่ข้างหน้านี่ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่า ตลาดมันมีอิหยัง นี่แหละครับฮอดแล้วตลาดเก็ตสโมนาเนาะมีแค่วันพฤหัสมื้อเดียวครับ คล้ายๆกับตลาดสด บ้านเฮานี่แหละเนาะ คล้ายกัน อย่างนี้บ่ เคสโทรศัพท์ครับ
สิบแปดตัวเนี่ย
เออ รุ่นเจ้าเด้อ
เออ
นี่ครับเป็นร้านเคสโทรศัพท์แล้วก็ ร้านขายคล้ายๆกันกับไอ้ตลาดสดบ้านเฮานี่แหละเนาะ นี่มีแว่นตา แว่นตาขาย แล้วก็เป็นหมวก เป็นเสื้อแขนยาวเนาะ เป็นเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าหลายอยู่ อันนี้ก็ตัวละยี่สิบบาท ตัวละยี่สิบเชก บ้านเฮาก็ตกอยู่ประมาณตัวละสองร้อย
พอดีเลยวะ
เป็นเคสโทรศัพท์ใส่ได้บ่
เออ
พอดีเลย เอาตัว
เดี๋ยวบางคนไหม
นี่หาเลือกเบิ่งสีงามๆเนาะ เบิ่งเคสโทรศัพท์ครับ จักบาท ยี่สิบบาท เคสโทรศัพท์อะไรยี่สิบบาทครับมาหาซื้อเบิ่งของถูกแถวนี้แหละเนาะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งบรรยากาศ รอบครับ อิหยังได้ไหมถิ่มเก่า
มันเก่าเนี่ย
โอ้ เก่าแหมเป็นตาป่วยแท้บ่ค่อยเหลียวเบิ่งอิหยังเบิ่งรองเท้าครับเดี๋ยวพาย่างหาเบิ่ง ไอ้รองเท้าเนาะ นี่รองเท้าคู่ละสามสิบบาทครับนี่มีแต่คู่งามเลย คู่ละสามสิบครับ ฝั่งนี้ก็คู่ละสามสิบเป็นรองเท้ากันหนาว นี่ไหนเป็นของผู้หญิงเนาะของผู้หญิงของเด็กน้อยครับคู่น้อยๆบ่คู่ใหญ่ปานใด นี่ไหนรองเท้าใส่ในบ้านครับคู่ละสิบบาท อันนี้คู่ละห้าสิบครับ เป็นรองเท้าเด็กน้อย คู่ละห้าสิบ ใบเลี้ยวได้อิหยัง โอ้นี่รองเท้ามีแต่คู่งาม ได้อิหยังอีโล
ว่าจะซื้อของเขา
บ่ โอ้นี่คู่ละร้อยครับนี่
ไปลองอยู่ มีรถเนี้ยคนละ
บ้านเฮาคู่ละพันพุ่นได้เด้ ลองครับ
พอดีเป๊ะโอ้พอดีเลยว่ะเอาตัว
เอ้ยพอดีแล้ว เอาตัว
บอกหมด
โอ้ยรอแล้วเนาะ
คือเลยเนาะ ให้กลับบ้านเลยตัวนี้
เออ
เพื่อไปกลับบ้านบ้าน
คือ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 จัดเลยคู่ละร้อยนึงอ่ะ
เลยเหรอ
นี่ครับรองเท้าคู่ละร้อยเบิ่งพี่น้อง
คนละไรคนละไร
โอ้งามอยู่เด้รองเท้าหนังเนาะเห็นบ่ อ๋อนี่มันบ่เป็นหัวเหล็กตัว นี่หัวธรรมดาครับบ่แม่นหัวเหล็กคู่ละร้อย มีหลายรุ่นครับ เลือกเบิ่งพุ่นเจ้าของร้านเพิ่น นี่เป็นรองเท้าใส่ในบ้านบ่
ที่จะซื้อมาถึง อยู่นี่ละ จังหวัด ไปนึง ไปนี่กัน
ทางพุ่นก็เป็นพวกโซนผักครับโซนผัก โซนผักโซนผลไม้เนาะ นี่คู่ละยี่สิบบาทยี่สิบบาทครับ ผมยังมาโดนแล้วเขามาเบิ่งไอ้นี่เนาะ โลมาละไว้สโลม
אה, hello, hello.
สวัสดี ครับ ส
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเออนี่พาเพิ่นแฮมเบอร์เกอร์ครับอาโกนมาละไว้
הכל.
เกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์
Everything, everything.
เออ ใส่เบิดกุยางครับผม ร้านแฮมเบอร์เกอร์ครับ อันนี้พริกเนาะใส่พริก ใส่อันนั้นเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์ครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นอยู่บขสนะครับนี่ถ้าเกิดผู้ใดมาลงเจ็ดสมนาเนาะก็ย่างเข้ามากินได้ครับ
לא כמו הסודנים,
บขสอยู่ป้ายรถเมล์ร้านเพิ่นอยู่ข้างเทิงครับ
תל אביב. אלה מועילים, אתה מבין? באים לעבוד וזהו.
นี่ก็เป็นกะหล่ำม่วงเนาะใส่กะหล่ำม่วง
אנשים נכבדים מאוד.
ข้างล่างนี่ก็เป็นทอดเนื้อครับใส่เป็นเนื้อแบะเนาะ
באים להתפרנס וללכת, אתה מבין? בלי, בלי
ทอดเนื้อ
ההפגנות והקטנים.
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดครับ ใส่บักเขือม่วงใส่บักเขือเทศแล้วก็ อันนี้ไหนเป็นบักแตงดองเนาะ แตงดองครับ แตงดอง อ่า โอ้พ่อค้าก็รูปหล่อใช่ปะ
חבל על הזמן, מה?
อันนี้ก็เป็นพวกซอสครับ
איפה זה? פיליפין? פיליפין? תאילנד?
ไทยแลนด์บ่ละไว้
תאילנד!
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
תאילנדיה, לא פיליפינים.
ไก่
תאילנדים זה חקלאות, פיליפינים זה שירות, מטפלים באנשים, הבנת?
เขือเนาะ เขือทอด
סוס?
ซอสเอ่อ
Spicy?
เกน spicy เขือเทศ นี่
קטשופ.
ดิด
הם אוהבים רוטבים, למה חלק מהתרבות שלהם הרבה רוטבים.
เอ อ ร้านมะเขือเทศครับ
הם אוכלים חריף, יש להם את החריף שלהם.
เดี๋ยวคนก็เอาเนี่ยมาใส่ครับใส่เป็นเนื้อแบะเนาะผมเคยกินแล้วเทื่อนึง
אני צילם אותך
โปะเข้าไปครับ
בסוף.
นี่สวยงามนี่ขนมปังกับอบใหม่ๆประมาณนี้ <laughs> นี่ครับซื้อสองห่อครับซื้อให้ไอ้กับเจ้าน้ำอันนี้ก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งนั่งทาเนาะอันนี้ราคานี่ประมาณยี่สิบเชคนะครับยี่สิบเชคประมาณสองร้อยบาทบ้านเฮายี่สิบเชคเกล
Take away.
เป็นซื้อกินสองอันครับขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายเอ่อ speak บ่าวสงกรานต์
באו כאן?
บ่าวสงกรานต์
מה, כאן?
<laughs> โอเคโอ้
רגע, נעשה עודף, עודף.
ครับผม
תביא לי שאריות, תן לי.
ครับผมขอบคุณโซดาบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ ผมเบิ่งแฮมเบอร์เกอร์พี่น้องอืมจับอยู่
บาท
อืม
แปดบาท
ครับ
แพงเท่าไหร่
นี่แหละครับบทสรุปเป็นได้ได้ยังเนี่ยอันนี้ได้พักได้เครื่องดื่มว่าส่วนเงินคืออะไรมะกูนะ
เอาไป
อันนี้ก็เป็นพวกไก่พวกหยังนะครับ
ยี่สิบเจ็ดบาท
ยี่สิบเจ็ดบาทเดี๋ยวพูดละยี่สิบเจ็ดบาทโอเคโอเคอันนี้อันนี้ค่อยเลี้ยวนี่ลงท่อกับโทรศัพท์เนี่ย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 ยังไง <laughs> เอาอีกแล้วได้ยังพัก
ไปบ่นะ
ไปครับผมเดี๋ยวเวลากลับบ้านแล้วแต่คุบคุยยังคุณแนวแล้วบัดนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับพาออกมาหายางเบิ้งข้างนอกเบิ้งโลกบรรยากาศข้างนอกซื่อพอกันไหมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ